ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม I-TIM KUNG เกมเมอร์เช่นเดิมนะครับกับเกม Akinator นะครับ งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยครับผม ใส่ก่อนอื่นก็ใส่อายุ โอเค ผมเล่นมาหลายรอบนะ ชอบค้าง ไม่ อืม ไม่ใช่ผู้หญิง ใส่รองเท้า อนิเมะญี่ปุ่น ผมสี ผมสีดำใช่ ไม่มีพลังพิเศษ ไม่ไปโรงเรียน โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียวจะตอบได้แล้วเหรอ นี่ ใช่แล้ว โอ้โห ง่ายไปไหมเนี่ย เดี๋ยวลองเอาคำถามยากๆดูครับ โอเค เริ่ม เริ่มเกม เล่นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่เกมโปเกมอน ไม่ใช่ผมสีดำ ไม่ใช่ผู้หญิง อนิเมะญี่ปุ่น มีผม นารูโตะ ใส่เสื้อสีส้ม อ่า ใช่ นี่มันคิดอะไรไม่ถูกแล้วหรอ โอ้ย ต้องหาอะไรดีๆหน่อย ต้องหาที่มันยากๆ ให้มันตอบไม่ได้นะครับ เออเอามินิฟอร์ส มินิฟอร์ส รู้จักไหมนายรู้จักมินิฟอร์สไหม ไม่ใช่มนุษย์ มินิฟอร์สมันเป็นสัตว์หรือเปล่า ปากมันเหมือนนกนะ ไม่ใส่รองเท้า ใช่สำหรับเด็ก ไม่ใช่โปเกมอน ยืนด้วยสองขา ไม่ใช่แมวมันเป็นนก มันมีทั้งนกทั้งแมวนะ งง ไม่ได้เล่นแบส ไม่ได้ทำอาหาร เปลี่ยนโลก เปลี่ยนโลก น่าจะเปลี่ยนโลกนะ มันก็มีสีชมพูอยู่นะ Spinach ไม่กิน ไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่ได้อยู่กับครอบครัว Associate with color pink ไม่ใช่ ไม่ใช่สีส้ม บินไม่ได้ เข้าใจไหมอ่ะ มินิฟอร์สอ่ะ มีเพื่อนเป็นมนุษย์ไหม ไม่มี ที่เคโรดีไม่ใช่ โอมาลิเติ้ลโพนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลิดมาลิ เออ มีนั่นไหมโอ้โห มี มีโคมาซัง โคมาซมโคมาซังนี่เป็น character ที่ผมชอบนะครับ ในเรื่องโยไควอต แต่มินิฟอร์สหาไม่เจอเหรอ มินิฟอร์ส มิ นิฟอส รู้จักไหมมินิฟอร์สอ่ะ เอ้ย นี้ไม่ต้องเว้น มิ นิ F O R อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอตัว R เออ เฮ้ยหาไม่เจอ ตัว R อยู่ไหน โอ้โห หาตัว R ไม่เจอ เจอแล้ว R C E มินิฟอส รู้จักไหม ไม่ได้อยู่ในนี้ ผมไม่ต้องแล้วล่ะ เอาตัวอื่นดีกว่า เอาตัวอื่นดีกว่าไหม เฮ้ย เอาตัวอื่นดีกว่า เฮ้ยเหนื่อย เริ่มทายใหม่เลย ไม่ได้มา ไม่ได้มาจากโปเกมอนเกม ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่เลย กำลังกำลังแค้นนี่ก็กินข้าวเลยครับ ไม่ใช่โปเกมอน มันนารูโตะ ต่อสู้ ไม่ใช่ไดราก้อนบอลซี อุ้ยโอ้โหคิดผิด นะฮะ นี่ไม่ใช่การ์ตูนเน็ตเวิร์ด ไม่มีผม เป็นสัตว์ มีเพื่อนเป็น พูดได้ โอ้โห คลิกข้ามไปอีก spinach ไม่กิน spinach มันก็มีเป็นเกมนะ ไม่ใช่เต่า ไม่ได้รักเจ้าหญิง มันเป็นโจรสลัด ใช่โจรสลัดไม่ดีไง ไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่แบทแมน ไม่ใช่มาเวลคอมิก โอ้โห ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ เอาเป็นว่านะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้านล่างนี้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับนี้ I-TIM KUNG เกมเมอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เย้